ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับนี่ครับที่ติดตามการทำงานของ จิรพัฒน์ครอบครัวชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็มาถ่ายให้ดู บรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนตกนะครับ น้ำท่วมนะครับ
แล้วมาทำไมอะเธอ จ้าลงน้ำ
นี่ครับมาเลย
เดี๋ยวนั้นนะหนูช่างแล้วอะถ้าน้ำมาก็ไม่ต้องมา ไม่ต้องอุตส่าห์ ไม่ต้องอุตส่าห์แข่งมาลุงวัดน้ำจังแล้วนะ อายได้ทีแล้วเดี๋ยวน้องอุตส่าห์แค่เรือมา
ทำเรื่องปิดไปสักอาทิตย์ก่อนอาจารย์
รู้หนุ่ม
ทำรายงานปิดได้ทำรายงานหยุดได้ก่อนทำเรือน้ำท่วมเราไม่สะดวก แต่ใจลุงรายงานรถไปแล้วนี่ได้ไง
ค่ะ
หลักใจ เนี่ยปนำแต่ถ้าเป็นหลุนเรานุกไงนี่ทำไมเราเด็กๆในน้ำท่วมมันนี่นุกอันนี้ ถ้าแต่ได้เล่นน้ำกันเลยพาเรือกันมา ตรงนี้ก็ เก็บบรรยากาศที่ลาแล้วน้ำท่วมปีหนึ่งครั้งบ้านเราวันเราได้พบกันทุกปีแล้ว20 ปีก็20 ครั้ง40 ปีก็40 ครั้งผมมาไหนไปจากบ้านได้หลายปี กับผมมาอยู่บ้านตั้งแต่ปีมาอยู่นู่น
ยังอีลงมาเลยนุ
ก็มันธรรมชาตินี่นะเจริญบ้านเรานี่คือหลักชาย
เออธรรมชาติ เออใช่พูดถึงคนนี้นะมาใจท่วมที่บ้านเรา
ครับ น้ำท่วมมันแหละ
โอ้แต่เล็กก็น้ำน้อยน้ำใหญ่ใช่ไหม
การนี้ครูก็ปรึกษาเรื่องกันอยู่ก็ทำรายงาน คือถ้ามันสะดวกก็คือปิด
นี่แต่ว่าเป็นแต่บ่ได้เล่น
ได้ฝากยังครับ แต่ถ้าไม่เราเด็กๆกันเราว่านุกในน้ำท่วมมันแต่เด็กในอยู่มันไม่นุกไง มัน
ที่อื่นท่วมน้ำบ้านหลังคา
ลำบาก เนี่ยการลังนี้น้ำท่วมไหมนะชาติไม่เกินตาวาอย่างหรอกลังนี้ท่วมเพราะลังนี้ระดับน้ำมันปริมแล้ว ก็ไม่เตรียมปือที่ผมบอกอยู่มันเราว่าเรื่องทำใจตรงนี้ทำใจยอมรับไปซะว่าเราต้องทำหน้าทุกปี
นี่ไม่รู้ยังมา
แรงทุกปี น้ำท่วมทุกปีธรรมชาตินี่แหละ
เออ
ทำเพื่อมันนะ
แล้ววันนี้ไม่รู้ลงมาสักตับเลย
ก้าว
อย่างเลยนะ
พยากรณ์คนนั้นวันที่28หมดก่อนนึงก่อยมาลาแล้วมันเป็นยอกเป็นยอก ครับมันเป็นยอกมันที่ทำเพื่อมันเรา ทำใจอย่างเดียวนี่แต่ถึงกายมีความทุกข์กับมันที่อยู่กันเมื่อเราอยู่กันแต่เล็กรุ่นทวดนู่นแหละ ไอ้เรื่องน้ำท่วมมาเราเนี่ยแต่อยู่อย่างนี้ขึ้นสั้นแล้วมีน้นหลัดยางไงมาใช้โดยที่ไม่ต้องบุกไม่ต้องจ่ายเรือกัน ถือว่าอย่างโชคดีแล้วนะนี่ ไม่ใช่โชคดีถือว่าคลองแล้วสะดวกแล้วหลังจากบ้านเรามันเป็นพื้นที่น้ำท่วมมาตั้งแต่รุ่นทวดแล้ว ครับ แต่ตอนนี้ก็บุญแล้ว
น้ำตัวหัวเทียนเลยจอดมาแน่รถ
ก็เรือมันล้อแม่เบี้ยวอย่างไง
20 30 40 บาทจ้า
เรือ
ขอบคุณค่ะ
มันเล่ลงมา
อย่าไป
ไอ้แต่บ้านมันเป็นมันเราไม่ได้
โอ้ไปแล้ว
เลยไปเลยบ้านเราล่ะ
จะเสือสักล่ำแล้วอะไรล่ะ
หรือไม่มีอะไรผมไปรับมาตั้งไง
ว่า
เหลือนี่แหละด้วยเลยนะเรือ
เสือสักล่ำซื้อ
จมตึงลงรังหนาใจเลย
ซื้อส่วนตัวมั่งบางอย่างอันอย่างนางโรอันนี้ส่งนักเลง
ผมมีอยู่แล้วผมไม่ได้รอนะของผมมันดูสิต้องทราบรับข้างในดู
คนใครร้อนไงคนนั้นมันร้อนตัวเองมันแล้วก็ร้อนเต้น
ผมเรือเกมขยักงั้น
ไม่ใช่เป็นนายกคนนี้ ตาตีลงผู้ใหญ่บ้านก็อยู่เลย
ในเรื่องนี้
หาเสียงมันนั้นมันมาได้ไหม อีใต้ลงเรือสมัครก็นั้น หาเสียงอย่าแต่ไปว่าเพื่อนตัวเองทำไมได้ก่อน นั่นบอกจุดได้ตัวเองให้ได้ก่อนคนนี้เป็นผู้นำเพื่อนนั้น <laughs> ตาดิ นั่นเอาตุ้งกันทำ ตุ้งกัน
คนรวยตามต้องไม่ตายแล้ว
<laughs> ทำแพ้อัน
ว่าที่ผู้ใหญ่ได้กี่ทุ่ม
เอายั่วกันทำแพ้ ในแปลกแล้วผู้ใหญ่ต้องเป็นตัวอย่างให้เพื่อนทำคิดขึ้นมาได้ที่ผู้นำคิดไรได้มั่งที่นำให้เพื่อนทำตามมันไม่ใช่แต่ทำตามเพื่อนอยู่ ผู้นำมันต้องทำให้คนเล่ เอ็งต้องทำก่อนเพื่อนเลยไปที่แก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมทำแพยั่วกันมา ไปขอก็ทำไรหรอบัตรซีก็ไปขอ ก็ว่าไม่ได้แต่ไปขอกันนั้นจำไม่ได้คนนั้นนะแต่ใจยางละการเลยเลย คนมันยังไม่ขอใครหรอกนะ อย่างจริงนั่น ไอ้พวกมาไม้แล้วก็แต่มาไม้แต่ตามอ้างด้วยแต่ก็เพื่อนแต่ว่า ก็ไม่ต้องขอกันยังเจอไปเรื่อยเรือลำพันว่าบาทนี่ ได้ชายลอยกัดกันลาว ปีหน้าก็ได้ชายลาวทีหลังไม่เพื่อนชาวโตมั้งหรือไม่บรรยาคิดนี่แล้ว สร้างกันตั้งลำให้เพื่อนชาวกันไงในกันในกันแล้ว ให้มันชายเราใจ ไม่กี่วันก็ลุดนี่ขาเช้า คิดให้เป็นเหรออาตา คนตอกก็ปิดต่อเช้ามันไม่มาเลยเรื่องว่าครูว่า ไปก่อนไปก่อนนะเขา สวัสดีครับไปก่อนนะไปฟังครูก่อน ไปแต่ลุงชัยเชียร์ครูแล้วบอกว่าปิดตาไอ้เด็กมาเวียนหน้าใจคนตอก เรียนกันปานนั้นนะอยู่ ไม่เรียนกับเท้ากันเลยแหละเด็กเออ ทำไรไม่ใช่ได้นี่ โอเคครับ